thaithai Mouth to Mouth
thaithai Mouth to Mouth ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ของเรายังอยู่กับ VJ แป้งแล้วก็ VJ พี่แก้วนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเมาส์ใครกันดีคะน้องแป้ง
โอ้โห เป็นเรื่องราวที่บอกเลยนะคะ วันนี้หลายคนที่ติดตามความน่ารักของคู่นี้อยู่เนี่ยต้องแบบเฮกันแล้วนะคะ
ค่ะ
กับกันเรื่องราวแสดงความยินดีกันหน่อยกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่คนสวยคนหล่อนะคะ กับคุณแนท ณัฐชานั่นเองนะคะ ที่ล่าสุดคลอดลูกชายคนแรกออกมาแล้วนะคะ โดยมีสามีคุณเป๊กรัฐภูมิเนี่ยดูแลกันแบบใกล้ชิดมากๆ ติดตามได้เลยข่าวนี้ค่ะ เป๊ก-แนทตื่นเต้นได้เห็นหน้าลูกชายครั้งแรก
วันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วนะคะสำหรับแนท ณัฐชาและสามีเป๊ก รัฐภูมิ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้วนะคะ หลังจากที่แต่งงานกันไปเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานี้เอง ก็ได้คลอดน้องเรมา
อุ้ยชื่อเก๋มาก
เรมาเด็กชายรัฐชานวลแจ่ม ลูกชายพ่อเป๊ก รัฐภูมิไข่นาคและแนท ณัฐชานวลแจ่มนะคะ
ค่ะ
โดยได้ทำการผ่าตัดคลอดในวันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่โรงพยาบาล BNH นะคะ มีน้ำหนักแรกเกิด 2,718 กรัม
อืมค่ะ
โดยน้องเรมาเนี่ยจะใช้นามสกุลของคุณแนท ณัฐชา ซึ่งเป็นนามสกุลของคุณแม่
อ่าค่ะ
นะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ย
อุ้ยดูสิตาแหวว
คุณตาสายร็อก โอ้ยตาแป๊วเชียว
ค่ะอ่ะ
คุณตาสายร็อกนะคะ
อ่า
คุณตาแหลมมอริสันก็ไม่รอช้ารีบบึ่งรถจากพัทยามาเยี่ยมหลานในทันทีนะคะเพราะว่า
โอ้โหมาก
คุณตาต้องบอกเห่อสุดๆเลย
ใช่ อันนี้ก็คือเพิ่งคลอดเมื่อวานนี้เองนะคะ โอ้ยดูสิ ตาเตอจมูกมาเต็มนะคะคุณขา
เต็มมาก จมูกเต็มมาก
ใช่น่ารักน่าหยิมมากๆเลยนะคะ
จมูกโด่งมาก
แล้วหลังจากที่เรียกว่าทางด้านคุณแม่เองเนี่ยได้นอนพักเอาแรงเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็ได้มีการอัดคลิปเผยถึงความรู้สึกหลังจากเห็นหน้าน้องครั้งแรกให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยนะคะว่าแฟนคลับถามมาครับว่าแนทรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
คุณแนทก็ตอบมาว่ามีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้น ตั้งแต่ตอนเข้าไปตัวเนี่ยสั่นมาก รู้สึกว่าแบบมันเป็นความตื่นเต้นที่มีความสุข มันมีหลายอารมณ์มาก อยากเจอลูกก็อยากเจอ กลัวก็กลัวนะ เพราะว่าไม่เคยผ่าตัดใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แต่เราก็สู้ ก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่ลูกจะออกมาสักที มันก็มีความสุขนะคะ แล้วก็น้องแนทเองก็ยังเผยว่า วินาทีแรกเลย ที่เห็นน้องออกมารู้สึกว่า อุ๊ย อันนี้ลูกเราเหรอ ตัวเล็กน่ารักจังเลย อยากเห็นหน้าเขา อยากอุ้ม อยากจับ อยากหอม รู้สึกว่ารักเขามากๆ รู้สึกเลยถึงความรักที่คุณแม่เนี่ยมีให้เรา รู้สึกถึงความอบอุ่น แล้วก็อยากกอดเขามากๆด้วยนะคะ แล้วก็คุณเป๊กเองเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าพอได้เห็นเขาก็รู้สึกว่า อุ๊ย หน้าเหมือนผมจังเลยอ่ะ คุณพ่อบอกว่าหน้าเหมือนผมแล้วอ่ะพี่นะคะ
เฮอไงเฮอเฮอเฮอ
บอกว่าเอ๊ะน่าจะเหมือนเป็นแบบหน้าเหมือนคุณพ่อเป็นเป๊กน้อยหรือเปล่านะคะ ก็
อืม
รอน้องทำความสะอาดตัวนั่นนู่นนี่ก็อาจจะได้เจอลูกอีกรอบหนึ่งอันนี้คุณตาเนาะ
ค่ะคุณตาคุณตาแหลม
โอ้โหถ้าคุณตาเฟี้ยวจังเลยอ่ะ
สายร็อกแหลมมอริสัน
โอ้เฟี้ยวมากคุณ
ดีนะหลานออกมาแม่แบบ เออ
<laughs> แต่มาหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักมากนะคะ ก็ถือว่ายินดีด้วยสำหรับครอบครัวนี้นะคะ
อืม
มีเจ้าตัวน้อยแล้วก็หน้าตาน่ารักน่าหยิกมากๆแล้วเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าคุณตาเองเนี่ยให้ของขวัญหลานก็คือเตรียมเป็นกีตาร์ไว้ให้แต่บอกว่ารอลูก
จิ้มลิ้มมาก โอ้โห ปลูกฝังตั้งแต่เกิดเลย
รอหลานโตอีกนิดนึงก่อนจะให้ไปแต่ว่าเตรียมไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
นะขอบคุณภาพประกอบกันด้วย IG ของคุณแนทและก็คุณเป๊กด้วยนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
thaithai Mouth to Mouth.